สวัสดีครับ วันนี้เรามานั่งกิน
อ่าฮะ
Sushi Bar ในซันฮวนกัน
อือหือ
ซึ่งแม่งมีอยู่กี่ร้านไม่รู้
มีร้านเดียว
มีร้านเดียวเหรอ
อือหือ
ซึ่งโหดสัตว์มาก เมื่อกี้มีจานเรือเว้ย มีจานเรือสิบหกชิ้น
อือหือ
โอ้ยอย่างโหด แม่ง
ชิ้นเบอร์เริ่มเลยยังจุก
ชิ้นเบอเริ่มเลย
คือแบบข้างในนี่แบบเป็นปูอัดเป็น
มีปูอัด มีมีแซลมอนแซลมอน มีกุ้งเหี้ยอะไรมีหมดเลยมีทุกอย่าง
อืม ตอนนี้อยู่ในท้องพวกเราหมดแล้วอะฮะ
ใช่แล้ว
แล้วก็อีกจานหนึ่งอะไร
อีกจานหนึ่งเป็นยากิโซบะ ไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนกินยากิโซบะในญี่ปุ่นเลยทีเดียว
ใช่ <laughs> ใช่แล้วฮะ
โอ้ย โหดสัตว์มากไม่นึกไม่นึกว่าจะได้เจอคุณภาพขนาดนี้ในอาร์เจนตินา
แล้วก็กุ้งกุ้ง <laughs> กุ้ง กุ้งตัวใหญ่มากเลย
แล้วก็เมื่อกี้ก็สั่งมาอีกจานกุ้งกุ้งหกตัว
อือหือ ชื่อชื่อชื่อว่าอะไรชื่ออะไร
อะไรวะนะ เอ
ชิมิชูริ
่อ ซาชิมิเดลางสตีโน
<laughs> อ่า
อืม
ลาโคสติโนส
ลางสตีโน ซึ่งกุ้งตัวใหญ่
อืม
โอเคเว้ยโอเค
โอเค
แล้วมันไม่ได้มีแค่แค่นี้ไงมันมี
อื ม
เหี้ยอะไรไม่รู้อะ
อืมมันมี
ซึ่งแดกไปหมดแล้ว
มีงงมีงามีมะนาวก็อยู่ในท้องพวกเราหมดแล้วนะฮะ
แดกไปหมดแล้ว
ราคาก็ถูกนะฮะก็ไม่มากก็ประมาณ
ไม่มากเท่าไหร่
สองร้อยกว่าเปก็
เออ
คูณหกเข้าไปก็ประมาณนั้นแหละครับถูกๆคือ Micky เลี้ยงครับวันนี้ได้สบายใจนะฮะ คือตอนแรกว่าจะหาเงิน Micky บอกไม่เป็นไรกูขอ
บอกตอนไหน
แปดสิบยี่สิบยี่สิบแปดสิบ
นี่เก่ายังไม่คืนกูเลย
โอเคฮะ Micky สิทิ้งท้ายแล้วหน่อยแล้ว ดูเป็นคนมาซื้อเพียบเลย
พวกนายต้องมาโดนนะพวกนายต้องมาโดนร้านนี้เด็ดมาก จี จี
โอเคบ๊ายบายกุ้งตัวเบิ่มเลยเนื้อกรุบกรุบหวานหวานๆเจ้า
ได้ เจ้าวันนี้เรามานั่ง Sushi Bar กัน
อือหือ
โดนไปเท่าไหร่นะ มี จานเรือ จานเรือมีซูชิอยู่จุ๋มจิ๋ม เท่าไหร่อะสิบไม่ถึงสิบชิ้นมั้ง
สิบหกสิบหกชิ้น
สิบหกชิ้น สิบหกชิ้นอยู่จุ๋มจิ๋ม โดนไปร้อยเป
ร้อยยี่สิบป่ะ
ยากิโซบะ
ร้อยร้อยเปโอเค
ยากิโซบะกุ้งซึ่งแพงกว่าของร้านอื่น
เหมือนผัดผัดน้ำส้มสายชูผสมน้ำปลา
ผัดน้ำส้มสายชู
<laughs> อะไรที่สุดคือกุ้งครับ เครียด
แล้วมันใส่พวกอะไรอ่ะ
สโน
ไอ้เรียกพริกหยวกแล้วก็แครอท
สโนเรีย อืม
แล้วมันหกสิบห้าเป
ดูชมหน้าร้านหน่อย
ต่อมา แล้วก็โดนกุ้ง กุ้งเนี่ยกุ้งกุ้งเพนๆเลยมี มีเขาเรียกอะไรงาขาวนิดหน่อยแล้วก็ราดมะนาวได้เอาถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ถ่ายอยู่นี่ถ่ายกุ้งเหมือนกันเนี่ยโอเค
ซึ่งนี่จานนี้ก็โดนไปอีกสี่สิบห้าเป
อืม
มีกุ้งอยู่หกตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตัวละกี่ตัวละกี่เป
เมืองไทยนี่หกสิบห้าเปนี่ซื้อกุ้งแดกกันหลายโลเลยนะ โอเคมีอะไรจะพูดกับร้านนี้ไหม พูดเลยสักนิดนึงฝากทิ้งท้ายหน่อยโอเค
ซูชิบาของข่วย
<laughs> โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ